สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านที่กำลังอาบน้ำเล่นเกมทานข้าวเตรียมตัวนอนขับรถ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ก็ตามแต่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาโหวตใน YouTube Community ว่าระหว่างดูช่องนี้อยู่เนี่ยเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่บ้าง วันนี้เป็นวันดีเป็นวันเขียวขจีนะครับ เป็นอะไรที่สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนอย่างแน่นอน ผมเนี่ยเลือกข่าวแทบจะไม่ถูกว่าจะเอาข่าวอะไรมาพูด เพราะว่าทุกเหรียญตอนนี้มีแต่ข่าวดีๆออกมาหมด เห็นได้ชัดว่าทุกเหรียญจับชายเสื้อบิตคอยน์ขึ้นไปเขียวนะครับ วันนี้มีข่าวในเรื่องของการ endorsement หรือการยอมรับการสนับสนุน Cryptocurrency จากคนดังคนใหญ่คนโตไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้สมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นคนเอเชียนะครับ ชื่อคุณแอนดรูยัง รวมไปถึงคุณเควินโอเลรีนะครับ คนที่เคยไม่ชอบบิตคอยน์เอาซะเลย ผมเคยพูดถึงเขามาก่อนเมื่อ 2-3 วิดีโอที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้กลายมาเป็น Ambassador ให้กับ Exchange ของ Cryptocurrency Exchange หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกัน รวมไปถึงข่าวที่มีการแฮกเกิดขึ้นนะครับของ Poly Network นะเพื่อนๆคงจะเห็นข่าวเมื่อวานแล้วนะครับ มูลค่า 20,000 ล้านบาท ตอนนี้มีข่าวว่าเขากำลังจะคนที่แฮกเนี่ยกำลังจะติดต่อคืนเงินนะครับ แต่มันกลายมาเป็นดราม่าในเรื่องของจดหมายที่ Poly Network โพสต์ไว้ในเว็บไซต์ของเขาโพสต์ไว้ใน Twitter นะครับ พี่น้องสายเลือดบล็อกเชนไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Reddit ใน Twitter เข้ามาแซวในเรื่องของข้อความที่เขียนถึงแฮกเกอร์นะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันตรงนั้นนะครับ ตอนแรกเริ่มแรกเลยนะครับ พูดถึงคุณแอนดรูแยงก่อนนะเพื่อนๆ คุณแอนดรูแยงเนี่ยเป็นคนอเมริกันนะครับ เป็นคนสัญชาติอเมริกันเชื้อสายไต้หวันที่เคยลงสมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ แข่งขันกับไม่ว่าจะเป็นคุณอลิซาเบธวอร์เรนลุงโจไบเดนนะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านเลย แต่ก็นะได้ถอนออกจากการลงสมัครเลือกตั้ง เนื่องจากว่าเขาดูแล้วโอกาสชนะค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ว่าคุณแอนดรูยางเนี่ยต้องขอเรียนว่าเขาเป็นคนที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กับหลายๆ community ในสหรัฐอเมริกา เพราะตอนที่เขาลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยเขาลงสมัครเลือกตั้งด้วยคอนเซปต์หรือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Universal Basic Income หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ แจกเงินให้กับประชาชนเดือนละ 1,000 ดอลลาร์เท่าที่ผมจำได้นะ 1,000 ดอลลาร์ต่อคนต่อเดือนนะครับ เพื่อที่จะเป็นเงินก้นถุงให้กับทุกคนเลยนะสามารถที่จะใครที่ตกงานอยู่ก็จะได้ไม่ต้องนะเครียดกับชีวิตนะครับ คนที่มีงานทำอยู่แล้วก็ยังมีเงินก้นถุงเนี่ยสามารถไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะมาใช้จ่ายหรือว่าเก็บเป็นเงินออมทรัพย์นะแพลตฟอร์มที่เขา ใช้ลงหาเสียง Universal Basic Income เนี่ยทำให้ มันสร้างชื่อเสียงกับตัวเขามากๆ โดยเฉพาะในช่วงของการเลือกตั้งเนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน นักการเมืองที่หนึ่งในผู้ลงสมัครเลือกตั้งนะครับที่พูดถึง Cryptocurrency เรียกว่ามากที่สุดคนหนึ่งเลยนะและวันนี้เขาก็ออกมาทวีตนะครับบอกว่า cryptocurrency is one path to universal basic income ทวีตนี้ได้รับ การยอมรับ กับคนที่ติดตามเขาอยู่เยอะมากๆนะครับ มีการแชร์ มีการไลค์ มีการรีทวีตออกไป ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะคุณแอนดรูยังถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชนะการเลือกตั้งนะครับ มาลงสมัครแข่งขันเป็นนายกเทศมนตรีของนิวยอร์กนะก็แพ้ไปอย่าง จริงๆแล้วมีโอกาสชนะนะครับ แต่ว่าแพ้ไป นิดนึงอะนะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นคนที่ มีคนตามเยอะ แล้วพอมาพูดอย่างเงี้ยนะครับ crypto community ชุมชนของพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนก็ตื่นเต้นกันพอสมควรนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เขามา endorse มาสนับสนุนในเรื่องของคริปโต อีกท่านหนึ่งนะจะเป็นคุณ เควินโอเลรีเควินโอเลรีเนี่ยผมเคยพูดถึงแล้วนะครับ เขาเป็นนักธุรกิจที่มาออกรายการคล้ายๆกับกึ่ง reality show ที่ว่ามาเลือกดูว่าธุรกิจไหนน่าลงทุนนะครับ แล้วก็จะมาวิจารณ์ธุรกิจนั้นธุรกิจนี้นะครับ ดูว่าอะไรดีอะไรเป็นไปได้อะไรไม่น่าเป็นไปได้ ที่ผ่านมานะครับ ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนรู้จักเขาในนามเควินโอเลรีที่ไม่ชอบบิตคอยอย่างเนี่ย quote ของแกที่พูดไว้ตลอดว่า Bitcoin a scam and total BS นะก็คือ Bitcoin มันเป็น เรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องหลอกลวง เป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ แกออกไปดีเบตที่นู่นที่นี่ในเรื่องของ Bitcoin นะ ไปบอกให้คนว่าอย่าไปลงทุนกับ Bitcoin นะ มันเป็นเรื่องไม่ดี ทุกวันนี้เมื่อ 2-3 วิดีโอที่แล้วผมพูดถึงแกทีนะฮะ แต่ว่าวันนี้มันมีทีเด็ด เพราะอะไร Exchange ที่ชื่อว่า FTX นะครับเป็น exchange คริปโตเนี่ยสามารถเทรด derivative ได้ future spot นะครับ leverage มีทุกอย่างนะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น มันมีข่าวออกมาเนี่ยนะครับ บอกว่า Shark Tank's Kevin O'Leary becomes FTX spokesperson, will be paid in crypto. คุณเควินโอเลรีตอนนี้กลายเป็น spokesperson นะครับ เป็น ambassador ให้กับ exchange FTX exchange รายใหญ่ของ Crypto Community เพื่อนๆนึกถึงข่าวนี้นะครับ คนที่ มีคนติดตามเยอะมากๆ คือมีหลายคนที่ชอบแกมากๆ ทั้งๆที่แกไม่ชอบคริปโตเนี่ย มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะ มองไม่เห็นถึงอนาคตของตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับ ก็ติดตามแกมาตลอดแล้วก็เห็นด้วยกับแก แต่ทุกวันนี้นะครับ จากคนที่แบบไม่เอาเลยอ่ะ ตอนนี้แกเปลี่ยนใจกลายมาเป็น Ambassador ให้กับ Exchange Crypto เพื่อนๆ นึกภาพเอานะครับ คือเราไปว่าแกไม่ได้นะครับ หลายคนเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาในช่องผมบอกว่าเนี่ยทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับที่บ้านบ้างในเรื่องของคริปโตนะฮะ สมัยก่อนนะเพื่อนๆ ตอนที่บิทคอยราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย ผมเคยบอกเพื่อนซี้ผมเลยบอกอย่าไปยุ่งกับบิทคอยเป็นอันขาดนะครับ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ผมทำวิดีโอที่พูดถึง cryptocurrency นะมัน ของพวกนี้มันเปลี่ยนได้นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น นึกภาพนะฮะ ตอนนี้ยังมีคนในโลกนี้ ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีน้อยกว่า 2% แล้วนึกภาพว่าในอนาคตถ้าเกิดคนเริ่มเปลี่ยนมาเห็นถึงอนาคตเข้าใจในเรื่องระบบบล็อกเชนมันจะเปลี่ยนโลกนี้ยังไง แล้วราคาของเหรียญที่เราถืออยู่เนี่ยมันจะไปขนาดไหนนะเพื่อนๆ ลองคิดดูเอานะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นในเรื่องของนี่นะฮะ พูดถึงข่าวนี้สั้นๆ แป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าเนี่ยมันมี fake vaccine certificates ตอนนี้กำลังระบาดในหลาย ๆ ประเทศรวมไปถึงในประเทศ ออสเตรเลียนะ คือตอนนี้ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยการที่จะบินจะต้องเอาใบที่เรา เป็น certificate ที่บอกว่าเราฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วครบ 2 เข็มเนี่ยนะก่อนที่จะเดินทางหรือบางประเทศก่อนที่จะข้ามเมืองข้ามเขตข้ามอำเภอจะต้องโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดู ตอนนี้มันมีระบาดคือมันมีใบปลอมเกิดขึ้นเยอะ แม้กระทั่งบางช่องนะผมเห็นแบบออก YouTube เนี่ยนะว่าเขาใช้ certificate ปลอมนะในการบิน ตอนนี้ มันก็มีหลายเสียงมาพูดกันว่า เอ๊ะทำไมไม่ใช้ระบบ blockchain based solution เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ล่ะนะครับ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ควรจะเป็นอย่างนั้นบล็อกเชนคือถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือบัญชีกลางที่มันไม่มีทางที่เราจะไปแฮ็กได้จะไปเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ยากมากๆ เพราะฉะนั้น VeChain เพื่อนๆ นะลองศึกษาในเรื่องของ VeChain ดู อันนี้ผมไม่ได้มาเชียร์นะครับ คือ VeChain เป็นหนึ่งในเหรียญ VeChain Vet เนี่ยเป็นหนึ่งในเหรียญที่ผมถืออยู่และกะจะถือระยะยาวนะครับ ผมถือว่า ไม่ว่ามันจะมาแก้ปัญหาในเรื่องของ logistics นะครับ ในเรื่องของเนี่ย วัคซีนนะครับ Medicare เอยอะไรเอยนะมันแก้ปัญหา หลายอย่างมากๆอ่ะนะในเรื่องของ supply chain นะครับ เพราะฉะนั้น ทำไมเขาถึงไม่ใช้นะครับทำไมเขาถึงไม่รีบประยุกต์ใช้ระบบบล็อกเชนในเรื่องของ การ เนี่ยการระบาดของไอ้วัคซีน certificate ปลอมเนี่ยนะฮะมันช่วยชีวิตคนจริงๆนะเพื่อนๆ เอาละนะครับมาถึงทีเด็ดในเรื่องของนี่นะครับข่าวนี้ได้มาจากสยามบล็อกเชนเพื่อนๆเขาบอกเนี่ยโปรเจกต์ DeFi ชื่อดัง Poly Network ถูกแฮ็กสูญเงินกว่า 20,000 ล้านบาทนะ คือ Poly Network นะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่หลายคนทั้ง ในไทยและในต่างประเทศเนี่ยนะครับคอมเมนต์เข้ามานึกว่าเป็น Polygon Matic นะครับไม่ใช่ Polygon Matic นะ คือข่าวนี้ ผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเนี่ยเห็นข่าวแบบนี้ผมประณามเลยนะใครที่แบบ กล้าทำแบบนี้นะมัน เงินจากคนรากหญ้าเนี่ยสูญเสีย ไปไม่รู้จักเท่าไหร่ไม่รู้กี่โปรเจกต์แล้วนะครับจากการที่โดนแฮ็กหรือโดนพวกประมาณแบบ ไอ้บริษัทที่เข้ามาปลอมๆนะแล้วก็หลอกเงินคนไปเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประณามมากๆเลย แต่ตอนนี้นะครับมันกลายเป็นดราม่าว่า ไอ้ คนที่เป็นแฮกเกอร์เนี่ยนะหลายคนในโซเชียลมีเดียเขาบอกว่า หรือว่ามันเป็นเด็กนะครับและอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยไอ้ Polygon Network Poly Network ขออภัย Poly Network เนี่ย Developer เป็นเด็กด้วยหรือเปล่า เพราะเท่าที่ดูจากจดหมายที่เขียนถึงแฮกเกอร์ที่โพสต์ไว้ในไม่ว่าจะเป็นTwitter หรือบนเว็บไซต์ของ Poly Network นี่นะเพื่อนๆ คือคำพูดบนจดหมายมันดูแบบ baby นิดนึงอะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาอ่านกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอเรียนนะตอนนี้มันมีข่าวลือว่า Poly Network Hacker เนี่ยตอนนี้กำลังจะหาทางคืนเงินนะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมี เขาทิ้งร่องรอยไว้เยอะนะที่สุดท้ายแล้วน่าอาจจะโดนจับได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีข่าวลือออกมาเยอะเลยว่าตอนนี้มีการติดต่อเข้ามาแล้วนะมันยังไม่ชัดเจนนะเพื่อนๆพวกนี้อาจจะชัดเจนว่าแฮกเกอร์คืนเงินหรือเปล่า แต่เรามาดูจดหมายที่ Poly Network เขียนถึงแฮกเกอร์กันนิดนึงนะนี่นะเพื่อนๆจดหมาย เขาบอกว่า <coughs> Dear Hacker นะเริ่มจาก Dear Hacker ก่อนเพื่อนๆแค่คำแรกเนี่ยมีคนทวีตใน Twitter เนี่ยนะ คือ Dear Hacker เพื่อนๆนะลองแปลเนี่ยเข้าไปใน Google เนี่ยนะ Dear Hacker แปลว่าอะไร Hacker ที่รักนะฮะอ่ะ เดี๋ยวผมอ่านเลยนะเพื่อนๆเลยเดี๋ยวแปลให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่า Dear Hacker, we are the Poly Network team. We want to establish communication with you and urge you to return the hacked assets. The amount of money you hacked is the biggest one in the DeFi history. Law enforcement in any country will regard this as a major economic crime and you will be pursued. It is very unwise for you to do any further transaction. The money you stole are from tens of thousands of crypto community members, hence the people. You should talk to us to work out a solution. Poly Network team.
โอเค ทีนี้มาดูกันว่ามันมีความ baby ยังไง ในจดหมายฉบับนี้นะเพื่อนๆ เขาบอกว่าประมาณนี้นะ แฮกเกอร์ที่รักนะครับ Dear Hacker Hacker ที่รัก เราคือทีมงาน Poly Network เราต้องการติดต่อคุณเพื่อเตือนให้คุณคืนสินทรัพย์ที่แฮกไป จำนวนสินทรัพย์ที่คุณแฮกไปมันเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของ DeFi คือตรงเนี้ย คือมันเหมือนกับใน crypto community ก็แบบ เฮ้ย ไปบอกทำไมวะไปเหมือนกับไปชมอ่ะนะฮะ แล้วก็พูดต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและทางการของทุกประเทศ ต่างเห็นพ้องต้องกันว่านี่คืออาชญากรรมที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และคุณจะถูกไล่ล่า มันจะ ไม่ใช่เรื่องฉลาดเลย ถ้าคุณยังคิดจะทำ transaction อื่น ๆ หรือว่าโอนไปที่อื่นเนี่ยนะครับ เงินที่คุณขโมยไปมาจากชุมชนคริปโตหลายหมื่นราย ขอย้ำว่านี่คือเงินของผู้คน คุณควรจะมาคุยกับเราเพื่อหาทางออกนี้ จากทีมงาน Poly Network นะครับ คือ คำศัพท์ต่างๆที่ใช้รวมไปถึงการ กึ่งอวยแฮกเกอร์เนี่ย มันทำให้ จากเรื่องเครียดๆตรงนี้นะครับ กลายเป็นว่าหลายคนแบบ เฮ้ย คนเขียนจดหมายนี่เป็นเด็ก Developer เป็นเด็กด้วยหรือเปล่า และไอ้แฮกเกอร์นี่ก็เป็นเด็กด้วยหรือเปล่า ตกใจที่ว่าเขาทิ้งร่องรอยไว้เยอะที่จะนะอาจจะทำให้หน่วยงานภาครัฐ ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามเนี่ยน่าจะสืบเสาะได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วในเรื่องของการแฮก บนโลกของคริปโตเคอเรนซีนะเพื่อนๆ มันจับง่ายสืบง่ายกว่าในเรื่องของ Fiat Currency เยอะเลยนะครับ คือในเรื่องของ Fiat Currency เวลามีการ แบบอาชญากรรมเกิดขึ้นเนี่ยนะไม่ว่าจะโอนเงินไปที่นู่นที่นั่นที่นี่เนี่ยโอ้โหมันจะต้องใช้การสืบสวนสอบสวนอย่าง ใช้ทีมงานเยอะต้องมีการเดินทางอะนะชัวร์ๆเลยนะฮะต้องไปสืบเสาะที่มาในบัญชีก็ต้องใช้พวก forensics accounting นะคนที่ทำบัญชีที่แบบทำบัญชีกับหน่วยงานของ FBI นะที่เจาะสืบ ในแง่เบื้องลึกของบัญชีนั้นๆว่ามีการโอนไปไหนบ้าง แต่ในเรื่องของคริปโตเนี่ยนะหาพวก นะผู้เชี่ยวชาญมาไม่กี่คนนะนั่งเปิดคอม ผมว่าง่ายกว่าเงิน fiat นะครับ มันก็มี การคุยกันใน crypto community นะว่า งานนี้นะถ้าแฮกเกอร์คนนี้ถูกจับได้ นี่มันเป็นการแฮกที่การแฮกระบบ DeFi เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ DeFi เพราะฉะนั้น ถ้าจับหมอนี่ได้หรือสืบได้ว่าหมอนี่เป็นใครเนี่ยนะ โอกาสติดคุกยากมากๆ เพราะเขาคิดว่าต้องการให้หมอเนี่ยมาทำงานให้กับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ DeFi นะครับ คือ DeFi Community ต้องการคนแบบนี้คือจะต้องเอามาสัมภาษณ์เองแฮกยังไงไหนมาเล่าให้ฟังดิ นะฮะนี่มัน เป็นแบบหมื่นล้านเลยนะเนี่ย ถือว่าฝีมือมากๆเลย ก็ นั่นแหละเพื่อนๆ นั่นก็เป็นดราม่าในวงการคริปโตนะครับ คือวันนี้ทุกอย่างมันเขียวขจีนะ ทุกคนก็ยิ้มได้นะ ถ้าเป็นในช่วงของตลาดแดงๆเนี่ย ทุกคนคงไล่ล่าหมอนี่น่าดูนะ ก็นะครับ วันนี้มี เพื่อนสมาชิกหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามานะ บอกว่าพี่ตอนนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ตลาดเขียวขจีเลยทำไงต่อดีนะครับ ก็ต้อง มีแผนในการเทรดและเทรดตามแผนไปนะเราซื้อมา 5 บาท เราอยากจะขาย 10 บาทนะถ้ามัน 10 บาทแล้วเราจะไปทำอะไรต่อนะครับ สิ่งเหล่านั้นจะต้องเกิดขึ้นก่อนที่เราจะกระโดดลงมาลงทุนนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันผ่านมาแล้วอะไรที่ผิดพลาดแล้วลืมมันไปอย่าไปสนใจมันนะครับ ไม่ว่าจะดอยเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ ทุกวันเรามีโอกาสเริ่มชีวิตใหม่ตลอด เช่นกันกับคนที่ขายหมูไปก็ไม่ต้องไปเครียดอะไร เพราะว่า คือในแวดวงคริปโตเนี่ย โอกาสใหม่ๆมันเข้ามาตลอดนะครับ อย่าไปแบบยึดติดกับเหรียญเดียวที่เราขายหมูไปแล้วนะครับ หนทางช่องทางมันมีเยอะ เพราะฉะนั้นพยายามหาวิธีนะครับ ศึกษาเข้าไปนะ ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้ถือว่านะเห็นแล้วก็ ทุกคนเครียดนะครับ รวมไปถึงยอดผู้เสียชีวิตนะครับ น่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้น ใครที่ มีโอกาสตรวจนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะตรวจให้รู้อย่าไปลังเลนะครับ ใครที่แบบสามารถซื้อคิดมาตรวจได้ หรือว่ามีที่ไหนเขตไหนเขาให้เราตรวจเนี่ย ควรจะไปตรวจเราจะได้ ไม่เอาเชื้อมาแบ่งให้คนที่เรารักหรือคนที่เราไม่รู้จักนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะวันนี้ก็เขียวขจีนะครับ ก็นอนหลับพักผ่อนนะคนที่อาบน้ำคงอาบน้ำเสร็จแล้ว คนที่ทานข้าวคงทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ พักผ่อนเอากำลังมาต่อสู้กับวันพรุ่งนี้ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม